โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาทดสอบ ช่อง HDMI กัน ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นรถ Toyota Alphard นะครับ ซึ่งมีจอเพดานมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบจอเพดานนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ปล่อยเขาไว้ในเกะอย่างนี้ได้เลย แล้วจอหน้าเราจะเล่นอะไรไปก็สมมุติผมเล่น YouTube ก็ได้ครับ เราเล่นจอหน้าเล่นอะไรนะครับ จอหลังก็ตามไปด้วยเลย ขึ้นจอหมดเลย ซึ่งกล่องตัวนี้เราจะใช้โทรศัพท์เราปล่อยสัญญาณ hotspot นะครับ ให้เขาจะไม่มีซิมให้เรานะครับ ไม่มีซิมใส่ในกล่องนะครับ โอเค และอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ว่าเหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ ค่อนข้างดีเลยก็คือฟังก์ชันSplit View นะครับ แบ่งหน้าจอ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ โอเค อันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เล่น map เปิด map ควบคู่ไปด้วยกับการดู YouTube ดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลยสำหรับการเดินทางนะครับ ตัวเรื่องเสียงอะไรก็ปรับลดที่ลดปกติได้เลยครับ โอเค ถ้ากดออกก็ตัว control จะอยู่ด้านนี้ครับ อยากจะเล่นแอปอื่นก็ได้เลย ความเร็วความช้านี่อยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรา โอเค